เช้าแสนสดใสที่ริมป่าดอกไม้ โพล่ากระต่ายสีม่วงขนฟูนุ่มสะพายกระเป๋าสีส้ม และปิ๊กปิ๊กเป็ดน้อยสีเหลืองสะพายกระเป๋าสีน้ำเงินกำลังนั่งวางแผนเที่ยววันหยุดโดยทั้งคู่เดินทางผ่านทางเดินเต็มไปด้วยดอกไม้ป่า และต้นไม้สูงใหญ่ เสียงนกร้องและลมพัดเย็นๆทำให้ทุกอย่างดูน่าตื่นเต้น โพล่าดูสิ รอยเท้าปริศนาเต็มไปหมดเลย ปิ๊กปิ๊กกระพือปีกเล็กๆ หวังว่าจะไม่ใช่สัตว์น่ากลัวนะจู่ๆพุ่มไม้ก็ไหวแรงกระรอน เจ้าหมาป่าสีน้ำตาลโผล่ออกมา มันดูหิวและจ้องมาที่ทั้งคู่ หมาป่าฮือฮือกระต่ายนุ่มๆ กับเป็ดอวบๆดูอร่อยดีนี่ โพล่าวิ่งสิปิ๊กปิ๊กวิ่งโพล่าและปิ๊กปิ๊กวิ่งสุดแรงผ่านพุ่มไม้ กระโดดข้ามโขดหิน และใช้ต้นไม้หลบซ่อน โพล่าเราต้องใช้ปัญญาสิ ปิ๊กปิ๊กจำโพรงเก่าใกล้หนองน้ำได้ไหม ปิ๊กปิ๊กเมื่อถึงหนองน้ำทั้งคู่ว่ายน้ำข้ามไป โพล่าใช้ท่าข้ามฝั่งมาได้ ทั้งคู่เจอกับครอบครัวเต่าน้อยและนกฮูก ที่ช่วยดูแลจนหายเหนื่อย และชวนไปเล่นในบึงแสนสนุก นกฮูกกล้าหาญมากเด็กน้อย การผจญภัยต้องใช้ทั้งหัวใจและปัญญานะ เต่าน้อยเราเล่นดำน้ำกันไหม เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ตก ทั้งคู่ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย และนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่พูดคุยถึงสิ่งที่เรียนรู้ โพล่า การเป็นเพื่อนที่ดีคือการช่วยกันคิด และไม่ทิ้งกัน ปิ๊กปิ๊ก และต้องกล้าหาญไม่ยอมแพ้ ทั้งคู่เย่การผจญภัยครั้งต่อไปต้องสนุกกว่าเดิมแน่นอน